นะลอสเบอร์เนี่ย โอ้ เพราะเราตีไม่เก่งเราต้องป้องกันไว้ก่อน
โคคิ
เลขสามสิบใบนี่แม่งโดนโม่แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วเหรอ
พี่
ผมขอเลือกขี่
อ่าได้เลย ลงมาเลย
Draw.
โอเคให้รับเลยกี่แดมเขาว่ามามีเลือดอยู่ยี่สิบ
ดาเมจเอาเกินมาใบหนึ่ง
คิดแป๊บนะครับ
คิดแคท
อันนี้เป็นบัดดี้
ชาร์จ and draw
ไม่ใช้มันก็ได้มั้ง
ก็ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาลอสโวแฟกลอสโวดากอนทิ้งแล้วก็ไปใส่กับคาตานะ
หนึ่ง gauge item มังกรทรงกลมฟ้า
มันต้องอยู่ในเด็กนี่ใช่ปะ
ใช่แล้ว ก็บอกแล้วเอาแค่แฟกมาจัดเด็กลอสโวโดยเฉพาะเราไป
เรียบร้อยเฮ้
เราไปยัดกับคา
ย
อยู่ในเด็กสองใบ
ตานะ
อยู่ในนี้สองใบเหรออ๋อ
ใช่แล้ว
อ๋อเหรออ๋อ
หนึ่ง gauge
ก็โชคร้ายหน่อยก็ตกดอกสองใบแค่นั้นเอง
เออ คุณใส่ใบเดียวก็ได้
เออแบบใบเดียวผมก็เกินพอครับอ่ะ ถ้ามึงแพ้นะกูจะขำไม่ดูเลย
แต่ถ้าเกิดโดนอ่าโดนดึงลงช่อง drop ก็
ก็ขำไง
ขุดขึ้นมาเอง
ก็มีวิธีการล้อโวอยู่ก็คือโม่กองเขาให้หมดก็ไม่ต้องล้อ
เรีย
ใช่
ไม่ต้องใช้ล้อละแค่นั้นเอง
จั่วหนึ่ง
เชิญเชิญ
ไอ้เด็กนั่นไงไอ้เวนอมสวอมไง
ใช่ใช่
โคตรอยากเล่นอ่ะ
เล่นดิ
เออ
มันยังไม่มาไง
เศร้าเนาะ
ศูนย์สองรู้ปะ
เศร้าเนาะใช่มั้ง
ใช่ไหม ศูนย์สองมั้ง
How much
สองขี ผ่าน
สิบแปด draw อยู่ไหนวะ draw
ผมลองจัดเด็กเลยก็ได้มั้ย
วันนี้คอ
นี่ไงมีมีพวกให้ซ้อมมือนั่นแหละ
สิบเจ็ด
จะโดนเขาซ้อม
อย่าซ้อมผมเลย
จะโดนเขาซ้อมเอาด้วย
กาเล่นผ่าน
อย่าซ้อมคนอย่างผมเลยเลจัว อย่าซ้อมคนอย่างผมเลยคุณจักรภพ อ่ามาโมสาม
เอ๊ะ
โอ้ย
เอาเด็กอะไรมาวะดูก่อน
เอาเลย
กูเล่นพลาดกูเล่นพลาด
เอ่อ โอเค
ไล่เวท
โอเคฉันทำการจ่ายสังเกตลง
อยู่ที่สามสิบใบนี่แม่งบางบาง
โอเคโอเคได้เล่นแผนนี้ก็ได้ไหม โอเคฉันเล่นแผนนี้แล้วกัน แบทเทิลบังคับตีกลางปะ
นอน
บังคับตีกลางปะ
ไม่แต่นอนไป
เอ้ยตัวหนึ่งได้แล้วผ่านครับ
เดี๋ยวก่อนแล้วมันมีอะไรนะ side side deck อีกกองหนึ่งใช่ไหมอีกสิบห้าใบใช่
ใช่
เฮ้ย
ไหม
ใช่ใช่
เล่นพลาดเมื่อกี้กล้องนะครับมัน
จ้า
oversize นะครับผมลืมมาออกขอโทษนะครับ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย ไม่ขี้โกงว่ะ ชาร์จจั่วแล้วนะ
ไม่
เอาละฉันคงได้ใช้แผนนี้สินะ
หนึ่ง gauge นำใบบนสุดเข้าสู่ soul
โดโซโดโซ
ไล่
เชิญครับ
สอง gauge heal หนึ่งจั่วสอง
เนี่ยมันก็จะเปิดแล้วก็จะจั่วหาล้อโบ
เออได้ดิก็เอาเอา flag อีกใบมาใส่ใน side deck อีกก็ได้ สองเกต
side deck ไงไว้
ทำได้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 
เออไว้เผื่อเวลาเล่นกับคนอื่นให้เกิดเราโดนแบบ
เออโดนโม่หนักก็
ฮิ
โดน
แบบ
วหนึ่ง
โม่เออ
เออก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้เหมือนกันแหละมั้งมั้งก็ได้แหละแต่มันแบบตอนเนี้ยแฟกได้ก็ตกดอกไปสองไปไม่เล่นแล้วเดี๋ยวตอนนี้
จั่วสอง
ก็บอกแล้วไงแฟกไดก็เก็บไว้
เอาออกเลย
side deck ไงเออก็ side deck ไง
จะเอาออกแล้วเว้ย
คอทับ
เชิญเชิญเชิญครับ
มึงเล่นดราก้อนไอสิ
ชาร์จสอง จั่วหนึ่ง
เขาเล่นหมดอะคนเนี้ย
คอทับ
ไอสวายไดเล่นหมดฮะ
ชาร์จสอง จั่วหนึ่ง
มันเดี๋ยวในภาวนาในเกรดมีแต่ไอ้อะไรนะมีแต่ไอ้
สองเกตบัดดี้กิฟ สิบสาม
โดโซโดโซ
สามเกต ไซส์กลายไปศูนย์
จะทำอะไรก็ทำเลย
คอมีเบิลแท็กลืมจั่วนี้ ไล่ไม่ถูกหักจั่วหนึ่ง บวกสามพันออบอร์ด
เชิญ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 ทำอะไรก็ทำเลยไม่เล่นกับมึงแล้วตอนนี้แฟกได้ตบดอกสองไม้ไม่เล่นแล้วเนี่ย
นี่บวกสามพันออบอร์ดเนาะ
อ่าเชิญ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 
มีเก้าพัน
ยืนหมื่นจ้ะ
เก้าพัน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 หนึ่งหมื่น
อย่างเงี้ยแท็กนะจ๊ะ
หมื่นแล้ว
สามขี
ทำคิด
หมื่นแล้ว
ตายตายสกิลทิ้งมือหนึ่ง ลงหนึ่งตัวที่ที่ไม่ต้องจ่ายคอคอส เออขอรอดก่อนเถอะนะ
อะไรวะ
เมื่อตายหาการอะไรก็ได้ขึ้นมือ
หืมหืม
หา หาอะไรอะหาอะไรนะ
หาอะไรก็ได้ไง หาอะไรก็ได้
หาอะไรนะ
ไม่ต้องบอกแล้วหาอะไรอ่ะเขาให้หมดแหละ
หาอะไรก็ได้หาดราก้อนดราย
เพนสาม
แล้วมันโดนเพนด้วยเหรอเมื่อกี้เป็นสิบเจ็ดเหลือสิบสี่ สิบสี่เหลือสิบเอ็ดสิบเอ็ดเหลือเก้าอันนี้ก็ตายก่อนอยู่ดีไม่ต้องห่วง มันตายก่อนตายก่อน
สาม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 
เออ วันดีไฟมันเถื่อนมากเลย
อะไรอะฮะอะไร
ตายแล้ว
ตายแล้วตาย
อะไรอะอะไรอะ
ตายแล้วโอ
แล้ว
อะไรอะ
เคเปลี่ยนเด็กไปเล่นอะไรดีกว่า
ไหน รถบงรถเบอร์อะไรไหนไม่เห็นได้เห็นโผล่เลย
โอ้ยคุณมันต้องตัดต่อต้องสองในสามคุณ
สองที่สามเหรอได้ได้ได้เกมสองเกมสอง
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์ยืดดูสตาร์อ่ะคุณแพ้เลือกเออผมขอทำการเริ่มหลังละกัน
ตัดปกไปหน่อย แอสโทโลเกีย
ถ้าจั่วมาได้ร้อยโบยอันนี้สนุกกว่าเยอะเลย
ตกลงแอสตราเซเนกาอะไรยา อันนั้นไม่มา
วี เอส Y
มาแต่ซิโนแวคซิโนแวค
กูกูเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่
คุณต้องทำใจผมว่า
เออก็ไม่ก็เลยบอกว่าก็เลยยังไม่ไม่ลงชื่อฉีดไง
Draw
บอกว่า
เอาล่ะ
ให้ลงชื่อใช้พอให้ แล้วมันก็สั่งมาจ้างแต่ที่บอกให้ยาไม่ดีนะก็ต้องเลิกสั่งก็ก็ยังนำเข้ามาเรื่อยๆ
เออ นี่มันโง่มันโง่
แหมมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคุณ
เซต
นี่เรากำลังพูดถึงประเทศที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อะ
เรากำลังพูดถึงประเทศอะไรครับเนี่ย
นู่น
ประเทศอะไรเนี่ย
หนึ่งเลือดเหลือเก้า
สารขันนู่นแย่จัง
ประเทศสารขันเนาะ
เปิดท็อปสี่ใบ
กะลาแลรู้จักเปล่า
กาลาแลนด์เนาะ
นำไป
เราอยู่ที่วากันดา
วากันดาแม่งเขาบอกว่ากูไม่ติด
ติดอะไรเอ่ย
ประเทศปิดไงประเทศปิด
ประเทศปิด
เขาไม่มีตัวตนเขาอยู่ไหนไม่รู้เราหาไม่เจอหรอกเขาไม่รู้เขาไม่บอกเราหรอก
ชนะสอง
เราอยู่ที่ประเทศปิด
จั่วหนึ่ง
อย่างแม่แพนเทอร์ทำวากันดาเป็นประเทศที่ยากจนอะโคตรแบบภาพโคตรเมกอะ แม่งจริงๆประเทศไม่โคตรยากจนเลยไม่ได้จนเลยรวยเลย
รวยมาก
รวยกว่าประเทศสารขันอีกอะ
เออเอออย่าไปเถียง
ประเทศนี้ก็รวย
สามคี
อ่าเหลือสิบเจ็ด
ผ่าน
ดอก
นี่ไม่ได้กิฟ
เขามีแบ็คแพนเทอร์นะ
ขอโทษ
คุณมี side deck อีกไหมฮะ
side deck ไม่ได้
บอกมาสิว่าคนอย่างผมมันไม่จะเป็นกับของอย่างนั้นหรอกอะไรเงี้ยสิบหก
ผมตั้งแต่ผมจัด deck มาผมไม่เคยมี side deck เลยนะ
เขามีเขาเรียกอะไรนะให้โอกาสได้แก้ตัวผมก็เสริมเพิ่มเข้าไป
ไซเด็กมัน
side deck มันไร้สาระ
สุดยอด
deck เราแข็งแกร่งเงี้ย
อ๋อไม่อะ
ผมไม่รู้อะไรใส่นะครับความจริง
สตาร์ไม่เล่นนานนะครับผิดพลาดหน่อย
ชาจัว
ไอ้นี่มันเล่นอะไรของมันว่าไง
side deck นี่ห้ามเกินสามสิบใบใช่ไหม
ใช่ไหม
คือแบบสามสิบใบไอ้นั่นก็อยากใส่ไอ้นี่ก็อยากใส่โอ้โหเบี้ยใส่เยอะแยะเลย
อ่ะถ้าเกิดเกินมัน
จัวสอง
มันก็จะกลายเป็น deck หลักไปเลยไง
ไม่ได้ดิ
จัวสองจะจัวหนึ่งจากนี้
ก็ใช่ไง
เพราะมันห้ามเอาล้อตั้งเป็น flag หลักนี่
จัวสองจาก นี้แล้วก็สกิล
ก็ใช่ไงแต่หมายความว่าถ้าเกิดเอาลอตมาก็
หาแฟกได้ มาแปะ
deck กองหลักก็ลบทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้
หาแฟกได้หาแฟกได้
จะได้แล้ว
ตัวนี้ลงแล้วก็ deck เอาอะ
ไม่ใช่แฟกร้อนนะจ๊ะ
ได้เลยไง
ถ้ารีบอะ
เออ
แล้วไปเจอไอ้พวก deck ถ่วงเวลาอย่าง
<laughs> อ่า
อาบิเกลอย่างเงี้ย
เออ
สมุกเลยยิมเบ็ด
หมดตายอะสามสิบใบเนี่ยเทิร์นเดียวก็หมดอะ
ยิมเบ็ด
ทุกอย่างย่อมมีข้อดีข้อเสียนะคุณ
เดโจ
แต่อาบิเกลใหม่ก็น่าเล่นนะที่แบบเอาการ์ดใบบนกองอีกฝ่ายเข้าใต้
อ่า
flag อะ
อ่าสรุปเขาบอกมาแล้วนะว่าแล็กของใหม่ตัวนั่นจะร้อยยี่สิบแต่ถ้าเกิดหมดโปรก็อาจจะราคาขึ้นนะ
น่าเล่น
ใจหายใจหายใจคว่ำ
พี จี สุ่มหลังกล่องแล้วเหรอ
คลิปดอกมีไหม
อะไร
พี จี แรกนาล็อกอะ
อืม มีด้วยเหรอไปของอย่างนั้น
ไอพีจีดอเห็นรูลิสแล้วอะ
เด็กนี้เคยมีอะไรกับอย่างนั้นด้วยเหรอฮะคุณพูดอะไร
ทำไมต้องสุ่มหลังกล่องเนี่ย
ฮะ
ฝากตัวรับใช้หน่อย
คือแม่งเหมือนแบบ คุณอยาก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 ได้พีจีดอต้องซื้ออยากได้บ้าแบบบดิน
อยากเก่งเอออยากเก่งต้องซื้อเยอะ
โอ้โห
อีกอะขาดซื้อเหมาอีกอะ
ไม่งั้นผมก็จะบอกแล้วจะสั่ง อย่างละสิบห้าถ้าไม่มีใครเอาก็
คนอย่างผมนะเคยมีของอะไรอย่างนั้นด้วยเหรอ
ผมว่า skill มันก็
โจซัง
ยังไงเดียว
นับเป็นมอนหรือนับเป็นอะไร
ดูกลางๆ
จ๋า
อ๋อมันก็กลางๆอยู่แล้วแหม
ไหนเหรือ
งู
มันจะให้เก่งสู้กับ
อ๋อเป็นมอนเตอร์
ฮิวได้ด้วยนะ
มอนเตอร์ที่มีความสามารถ
โซบัสสามฮิวหนึ่งโอ้โห
ตีได้กี่รอบ ตีได้กี่รอบ
โคตรเก่งเลยเว้ย
ไม่กี่รอบเหรออ๋อมันมีเทคต้องทิ้งมือถึงจะได้
มึงก็ออรัคเกอร์มึงก็ไปเพียวมูนเอ้ยนะก็เป็นนั่นมาเอ็ม
อันนี้มีดับเบิลแฮก
อ่ะ
เฟมาแบบดันดุนเลย
มันก็อาทิตย์นี้ตอนแรกจะออกไอ้นั่นมา
โดนโดนเพนเทตไหม
โดน
รอไปเอาไปอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันไอ้ตัวที่จะออก
โอเคได้แต่ต้องมาเข้าตีนี่ ดีเฟนส์
ดีเฟนส์พันเดียว
หกสิบบาทของ อะไรนะ
อ่า
ออราเคิลป่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ลงสกิลเมื่อลงเนาะกินหนึ่งตัว
เอเกตเอเอาเพียวมูนเออเพียวมูน
แล้วก็ค้นหามังกรที่เป็นคุณลักษณะ
ตอนแรกมันจะออกวันพุธนี้ไง
คุณลักษณะ
คุณลักษณะนะ
สั่งไปแค่สามสิบกล่องก็ถามว่าจะส่งแล้วบอกเอ้ยไม่ต้องส่งละ
คุณลักษณะ
รออาทิตย์หน้าแล้วกันรอของใหม่มาแล้วก็ส่งพร้อมกันเดียว
อืม
เดี๋ยวฟังอีก
ชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ
ก็เมื่อวานเจอแบบไอ้เนี่ยไอ้
โซกา
อะไรวะ
ได้หนึ่งเกตแล้วก็
ล็อตเวิร์ สองลัง
อ๋อฮะเมื่อกี้เป็นยี่สิบสองเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วก็
ค่าส่งลังละร้อย ลังละร้อยเลยเหรอ
ลังละร้อยเลยเหรอ
What the fuck
ถ้ารอบละร้อยยังไม่โหดขนาดนี้
แก อาคาอินุ
ลังละร้อยปกติป่ะ
นี่ดับเบิลแฮกเมื่อกี้เนาะเป็น
ก็เจอไปสองลังสองร้อย
เพเทต แล้ว
อ่ะฮะ
บอกเออลดหน่อยเถอะเออลดมาเหลือกล่องเหลือ
ก็แบทเทิลเฟส
จ้า
ลังละแปดสิบอ่ะโอเค
เลส
ลงแล้ว
เออ
รู้จะเลสใช่ไหม
เก็บไว้ดีๆสิคุณ
จบยัง
เก่งจังเลยคนอย่างนาย
โซกัด ไป
เล่นเด็กอะไรอ่ะอ๋อ
เจอกันไร
ทำอะไร
ไม่ฟอ
รอบจบเธอแล้วจบเธอแล้วทำไมไม่ใช่
ต่อ draw charge and draw
ในบัดดี้เหรอ
ช่างช่างแมว
ชาร์จสองตัวหนึ่ง จ่ายหนึ่งเลือดเลือดเหลือเก้าไล่มหาเวท
เชิญจ้ะ เลือดเลือดยิ้มสองอ่ะ
เปิดสี่
ได้ยอมเลย
ไม่หยิบสักใบชาร์จเกียร์สี่
ลูกค้ามาจ้ะคุณจักรภพ
เขาจะมาเหมาร้านด้วยไม่ใช่
แอร์เฟด
ใจเย็น
โดโซ
ยืนเท่าไหร่
เขาจะมาซื้อร้านอ่ะขายไหมอะ
หมื่นสองจ้ะ
เดี๋ยวได้เลยครับ
ทำอะไรไหม
มันไม่มีจ้ะ
ลิงก์หมื่นสองหกคี
ขี้หมื่นสอง
ทำไมหกเคียอ่ะ
สามสาม
มันสามสาม
กาแล็กซี่ฟักฟอร์เมชั่น
อ่าเมื่อกี้มันยี่สิบสองก็จะเหลือสิบหก
ลุก
เหลือสิบอะ
ลุกแล้วก็
จะเหลือสิบ
ลิงลิงลิง
หกคีอีก
เหลือเก้าวะ
หกเจ็ดแปด แปดคี
เหลือคีย์สิบหกเหลือแปดอะ
เหลือแปด มีอีกไหม
ปักฟอสฟอร์เมชั่นของนายฮ่าเขาเบิร์ดแตกล้อโหล
ผ่าน จริงเหรอเออ
จะสังเกตลง
กูแตก ไม่นะไม่นะ
ยากของมึง
มันมือไม่เน่ามันเน่ามือมันเน่าอ่ะมือมันเน่าอ่ะ
โอเคได้อยู่แหละ ดอไอยออกไป ออกไป
เฮ้ยการ์ดเกินสามสิบใบปะ
เกินแน่เลยว่ะ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ทำไมมันดูเกินเกินอ่ะ
จบเธอนี่ค่อยนับเอา
โอ้โห
ดอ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 
เรานะ
โอเคเล่นอะไรดีเล่นอะไรเข้ามานานๆ
เฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วก็
ส่วนใหญ่เขาก็
แม่ง หนึ่งหนึ่งว่ะ
เล่นไม่ได้ เอตัวนี้
แม่งจะหนึ่งหนึ่งว่ะ
เอตัวนี้
ไม่มีเพนอ่ะขอร้องหรอวะ
แล้วก็อ่าทำการ discard from my hand อันนี้หนึ่งเกต
ทิ้งมัน หาดาบ
หาไม่ได้
อ๋อไม่มีอ่ะนั่น
ใช่ใช่
หัวใจฉันเต้นแรง
มันคีละคีละเลยนะ
เออไม่มีอะไรเลย ทิ้งมือเพื่อเพนเทนไงล่ะทำอย่างนั้นแหละสิ่งที่แกต้องทำอ่ะ
ไม่มีหรอกนะไอ้ของอย่างนั้น
ราวิส
วิสครับจะสังเกตลง
ชัตโตมันเต สวยอะไรเวน
ใจไหมเอาร้องไปชาร์จ
มันมันตีเลือดได้ไหม
มันมีเพน
อ่าฮะ แต่นู่นไม่มีเพนใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี เหลือเท่าไหร่
เก้า
มีมืออีกสักใบ attack ไป attack attack
ลบหนึ่งคีออบอร์ดลบห้าพันออบอร์ด
ลบหนึ่งคิวบอร์ดลบพันบอร์ดด้วย ก็ต้องลงนี้ attack อะ
ดาบก็มีอยู่เดียวดาบนี่ไงดาบพียูเนี่ย
อืม
นี่ attack มันจะโดน penetrate แค่หนึ่ง
แปด ลิงทำไมเอ่ย
มัน
ก็นี่มันตีห้าพันกูยืนห้าพัน
ฮะ
เออเอ้า
ไม่รู้เหมือนกันยิงทำไม
หนึ่งคิว
เล่นพลาดหนึ่ง
คุณนะกล้องกำลังจับตาอยู่นะ
มันเล่นพลาดอ่ะมันเล่นพลาดอ่ะหก โอ้เล่นว่านะ
เริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มเลย
เฮ้ยไม่มีลอสเหรอ
รอ
มันไม่มีเองอ่ะไม่รู้
ใครเขาเล่นลอสกันแอตโทโลเกีย
ในเก้าอี้อยู่ใต้โต๊ะอะคุณ เก้าอี้อยู่ใต้โต๊ะนั่นนะฮะ
หนึ่งเกจ เมื่อเข้าสู่สนามนำไอเทมมังกรจักรพรรดิทรงกลมฟ้า
จำหน้าตอนมันเล่นไอ้
ไม่ขึ้น
อะไรอะ จำตอนนี้มัน
ลอสก็ไม่ขึ้น
ไล่ ชาร์จสองฮิวหนึ่งจั่วสอง
กูว่าพี่กูว่าพี่ชายไปเหรอลอส
ไม่รู้ก็ไม่คิดเหมือนกันนะได้มันช้าหนักอะนะมันโดนรอสักใบแล้วล่ะ
โอ้ยสองใบแล้วล่ะ
กูเปิดดูเมื่อกี้ลอสสองใบยังอยู่ในเด็กเว้ย
อ๋อแหละ
มันหลอกมึง
สองเกจ
อ๋อแหละ
มึงหลอกไม่เนียน
เหลือแปดอะไหวปะล่ะเหลือแปดอะ
เอ ไหวอยู่แล้วแหละเพราะว่าแบบ เพราะว่าแบบลบห้าพันออบอร์ดไปอีกรอบนึงไง ลบทำไมก็ไม่รู้อ่ะความจริงมันตีเข้า
ยืนเจ็ดพันอะเราอะ
อะไร
ยืนเจ็ดพันก็ยังไม่เข้าอยู่นี่หว่า
ลิงก์ดิ
อ่ะลิง
กี่คีย์อะ เหลือแปดเหลือสาม
ห้าคิ
ยังไงก็ตาย
เหลือแปดแปดตาย
ไม่ได้ไหน
นะครับมันไม่ work นะครับ เนี่ยมันดูใน deck กูเลยเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้ดู defense เว้ย
เนี่ยแม่งมีลอสอีกใบหนึ่ง
เมื่อกี้ไม่ได้ดู defense เว้ยถ้าดู defense ก็ไล่สวนแล้ว
โอ้โหกูแพ้เลยแล้วไล่นั้นมา
อะไรฮะนราวิทย์ตกลงดราก้อนไอช่วยอะไรคุณไม่ได้
เฮ้ยแล้วก็สบายมันเกิดเหตุนิดหน่อยนะ
เอาละรักโลกรักโลกรักโลก
โอเคจบอันนี้ไปละ
ยิ่งไม่จัดได้งี้เลย